สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่อง เพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอาบ้าน นางัวพี่น้อง อำเภอว่าอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี้มื้อเช้าๆนี่ล่ะว่างตีสี่ตีห้านี่พี่น้อง ตกแห้งแต่ใครแต่ว่ามันเศร้าพี่น้องมันเศร้าแล้วล่ะช่วงนี้ฟ้าก็เปิดแล้ว มาพี่น้องมา พาเบิ่งราคางัวเด้อพี่น้องเด้องัวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ งัวก็หลายอยู่ดิ แต่ว่ามันก็เขาเจ้าแข่งฝนมาฝนพึ่งเศร้าเขาเจ้าก็พึ่งมาพี่น้องมา มาเลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มาสำรวจราคาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดช่วงนี้มันขึ้นหรือยังหรือมัน ลงบ่พี่น้องหรือมันเป็นจังได หางัวไปเลี้ยงพี่น้อง มาฟังพี่
สามสิบแปด
อันนี้งัวนมนมยังหย่อยปอกๆอยู่พี่น้อง เอาบ่ได้ดูดนมเพิ่นออกบ่
บ่แล้วมากลางคืนเมื่อวานนี่ก็เขาก็รีดอยู่เมื่อวาน
โอ้เอามาเลยเนาะ เมื่อวานนี่รีดอยู่แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่รีดอยู่
มือนี่ยัง
พี่น้อง
ไปรีดนมขายซะก่อน
อืม ได้นั่นซื้อเมื่อนี่รีดนมขายต่อเลยเนาะ
รีดเลยเพราะว่าเขารีดทรงอยู่ตลอด
อืมนี่พี่น้อง
เขารีดคู่มือ
เพิ่นว่ายังรีดนมได้อยู่เด้
ทั้งสามตัวเลยบ้างกว่า
โอ้นี่พี่น้อง
เขารีดอยู่เมื่อวาน
เพิ่นว่างัวนมยังรีดนมอยู่เด้พี่น้องแม่นั่นยังไข่ยังเลืองอยู่ จักตัวจักบาทละสามตัวนี่
สามหมื่นแปด เออห้องสามหมื่นแปด
สามตัวนี่
สามตัว
สามตัวนี่สามหมื่นแปดพี่น้องงัวนม
สามสามที่หก
พร้อมพร้อมพร้อมใส่นมได้เลยพี่น้อง
รีดได้เลยเอาไปมื้อนี้ก็รีดเลยเพราะเขารีดอยู่คู่มือ
นี่ เอาเมื่อนี่ก็รีดนมรถเพิ่นว่า
มือรีด
สามหมื่นแปดเนาะราคายังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้
ส่งพร้อมบ่
ขันยุกได้อยู่ละละ
โอ้บ่ไก่เนาะแถววลิตนี่เนาะบ่ไก่พี่น้องส่ง
นี่ละบ่ไกลดอก นี่
พร้อมใส่นมเลยพี่น้องนมไข่เรืองอยู่นี่ ราคาหมื่นแปด ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรเบอร์ได้เลยเบอร์เฮา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์ห้าห้อยหยังเนาะซื้อเนาะ
หอยเทียนวลิต
ห้อยเจียนวลิตพี่น้องเป็นงัวนมเนาะพี่น้องเด้อ งัวนมพี่น้องงัวนมนมแบบนมไหลสะๆเลยนะเต้านมมาเลยพี่นะ ผู้ใดต้องอืมผู้ใดต้องการเอาไปเฮ็ดนมขายแล้วโทรมาเลยพี่น้อง ราคาหมื่นแปด ข้างไผละอันนี้หน่อยนี่ นี่เนี่ย เฮ็ดข้างไฟแล้วนี่
นี่เลยครับ
โอ้ห้องหอยนี่พี่น้องของเจ้าของตลาดเพิ่น จักบาทละซ้ำนี่
ห้องเศร้าหนึ่งครับ
สองตัวนี่บ่
ตัวเดียว
บ่
อันนี้ของหางเน็ตนะครับ
โอ้อันนี้ของห่างเน็ต
ผู้ใดคือไม่เห็นง่วงกูดมกาวเนาะบัดนี้
โอ้ อันนี้ของเจ้าของตลาดพี่น้องเพิ่นห้องไว้เศร้าหนึ่ง ตัวแดงๆงามๆนี่นี่พี่น้อง เศร้าหนึ่งเพิ่นว่า ห้องห้อยเน็ตนี่จักบาทละนี่
นี่บ่ครับ
อ้อ
คู่นี่เศร้าห้าร้อยครับ
โอ้เศร้า
ตัวนี้ครับตัวนั้น ตัวนี้กับตัวพุ่น
ตัวพี่ดิเนาะ
ครับ
เศร้าหากับห้าร้อย
ครับผม
นี่พี่น้อง
เอามานี่
ไผ มันนี่ละแม่ลูกนี่ละอันว่าแม่แม่ลูกนี่คู่นี่ ควายน้อยงัวน้อยบ่ มันงัวน้อยเป็นคู่ตัวเพิ่นเป็นคนละเจ้าพี่น้องตัวนั้นเพิ่นห้องเศร้า ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ตัวนี้
กันตัวเดียวนี่สิบสี่ครับ
สิบสี่ตัวนี้สิบสี่อันนี้คนละเจ้าพี่น้อง
ตัวนั้นสิบสองห้าร้อย
อันนี้สิบสองห้าร้อยนี่นี่
กันแยกมันสิแพงนี่
อันแยกแพงคนอันนั้นก็แม่นี่เนาะ
ครับแม่คือกันครับ
นี่ก็แม่พี่น้องนี่ สิบสี่กับสิบสองเนาะ
ครับผม
ของห้อยเน็ตเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรมาโลดพี่น้อง
ไฟออ
ผู้ใดอยากได้แบบใดบอกมาเด้อพี่น้องเด้อ
คู่นึงครับ
โอ้เป็นครูเลยเนาะ
ครับ
สมเราไปเนาะ
ไปได้มาเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่งเอามาเนาะบ่ฮู้เนาะ
ยังโมหูอยู่ครับ
แต่ว่าทันได้ลูกแล้วล่ะเนาะ เพิ่นว่าผ่านลูกมาแล้วแม่บ่ใหญ่พี่น้อง อันนั้นก็แม่ลักษณะเดียวกันคือกันซ้ำกัน คู่นี่หลายเลยก่อนนี่
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
เอิ้นไว้เอิ้นไว้เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดสองตัวพี่น้องถือตัวละสามหมื่นกว่าเนาะ
ครับ
ราคาเจ็ดสิบเจ็ดราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสี่พุทธตัวเนาะ นี่พี่น้อง
ตัวนี้สูงกว่าอยู่ตัวนี้
ตัวนี้สูงกว่านี่พี่น้องนี่ เป็นงัวเพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นซื้อมาใหม่ๆพี่น้อง
ได้มาเมื่อคืนนี่เขาก็ยังบ่เปลี่ยนอยู่ยังเปื่อยอยู่
ไปมาเมื่อคืน ราคาราคาเจ็ดสิบเจ็ด
ต่อรองได้
ต่อรองเอาเนาะห้อยหยังเนาะซื้อห้อง
ของพ่อสนครับ
ของพอสดเนาะของห่างสนพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ นะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเบอร์ก่อนเพิ่นจำบ่ได้เบอร์บ่ค่อยได้
เจ็ดแปดแปด
ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดแปด
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่ง ถูกต้องเนาะ ของห่างสนพี่น้องห่างสนนี่พี่น้อง เจ็ดสิบเจ็ดสองตัวนี่พี่น้อง ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเข้ามาต่อรองเอาเบิ่งพี่น้อง
พอดี
โอ้ขายจักบาทซ้ำนี่
สามหมื่นไปสามหมื่น
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าตัวละสามหมื่นโลดพี่น้อง
สามหมื่นเอ็ดแปดร้อย
สามหมื่นเอ็ด เบิ่งโลดพี่น้องจังหน่อยจังใหญ่ละเบิ่งเอาโลด
ใหญ่ยาวสูงยาว
เพิ่งใหญ่ถึงยาว เพิ่นขายกันแล้ว สามหมื่นเอ็ดกับแปดร้อยเพิ่นว่าเพิ่นซื้อขายกันละพี่น้อง
ลูกมันแล้วแต่สร้อย
แลกก็ซอย โอ้ยมีบัตรสุพอเนาะแลกต่อซอยว่าจะเพิ่นว่า
เดี๋ยวละ ลูกน้องคือบ่มานำ
โอ้ยใหญ่ดีพี่น้องพูดอะยืนก็งามไหมเอาเป็นวัดบ่
ฮะ
มันเป็นวัดอยู่บ่มันคือจามซั่น โอ้ยยืนงามพี่น้อง จักบาทราคาเพิ่น
ว่างไว้สี่หมื่นพุ่นแล้ว
สี่หมื่นติ
เออ
ส่งบ่ล่ะสี่หมื่นนี่
ส่งถึงที่พร้อมพุ่นแล้วแต่ว่าไก่ไหลบ่ไปดิ
โอ้ย ไก่บ่ไปเนาะ
เออ
เพิ่นว่าไก่ไก่บ่ไปเด้อพี่น้องเด้อราคาสี่หมื่น
เออแล้ว ดูสิ
แต่ว่าลูก
คันอยากได้ถือขี่รถมาซื้ออยู่เงี้ยถือก็นี่ลงไปอีก
โอ้มาซื้อมาซื้ออยู่เฮือนนี่
อ่ารถมาซื้ออยู่เงี้ยรถถือก็นี่ลงไปอีก
ถือกูนี่อีก
อันนี้ราคาส่งถึงเนาะผมเขียนไม่จับห้อง
เพิ่นเพิ่นเว้าว่าราคาส่งเฉียดนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่า
เออร่วมค่าส่ง
ถ้ามาซื้อเฮือนนี่ลดได้อีกหลาย
ซื้อเงี้ยถือก็หัน
ถือกูนี่อีกเพิ่นว่า พอพันพี่น้อง
ไปเร็วไปเร็วซื้อว่าเนี่ยสองโคมเลยนะ
เบิ่งถ่ายมาเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อห้อยห้อยพินเนาะ เบอร์โทรเขาเบอร์ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจเฝ้าโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่มันบ่นี่
อันนี้แม่มัน
แม่มันนี่จักบาท
แม่มันห้องไว้สามสิบห้า
แม่กับลูกพี่น้องนี่แม่เพิ่น
แม่ยังสิ
มีลูกอีกบ่นี่
อันนั้นหมอเนี่ยหูจักเด้อ
บ่ประกันให้เนาะ
บ่ประกันเด้อ
แต่ว่าท้องนี่มีลูกบ่ฮู้จัก
เขาว่าอยู่แต่ว่าเขาบ่ว่า
อืมเขาว่ามีลูกเขาบ่ประกัน ราคาสามหมื่น
เออแล้วคือแล้วไป
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพี่น้องมันได้ลูกจักตัวแล้ว
ประมาณสามตัว
ลูกสามเนาะ เพิ่นว่าลูกสามเลยพี่น้องของห้อยพินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เนาะแม่บักใหญ่แม่พี่น้อง ราคาสามสิบห้า สมัยเด็กกี่มันเป็นหมื่นเป็น
โอ้ยมันก็หาหมื่น
ห้าหกหมื่นพุ่นเนาะ
เนาะง่วงเนี่ย
นี่พี่น้อง
มองขายเลยนี่สามสิบห้าพ่อพันนี่ตัวนี้
โอ้บ่ได้ให้ผ่านเพิ่นว่า
แต่ว่าทรงอยู่ใกล้ๆห้อง
ราคาสามสิบห้าไปส่งแต่ว่าบ่ครับบ่ได้ลดเนาะ
แถวสว่างแถว
ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์เมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์เมื่อกี้นี่แหละโทรมาโลด ตึงเดิงเลย ขายแล้วบ่ เขาให้หลายไปเลยแล้ว โอ้ห้องเพิ่นบ่ โอ้ห้องเฮานี่เนาะขายแล้วห้องหอยปอด <coughs> นี่แม่นึงพี่น้อง เปลี่ยนเข้ามาใหม่ๆเลยแม่นี่ สูงเท่าไหร่ละแม่นี่
ร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบพี่น้องแม่นางเนาะ ยังผสมอยู่ ยังบ่ทันได้สมพี่น้อง ยัง ฮะ <coughs> เขียวน้ำนมอยู่ เพิ่นว่าเขียวยังน้ำนมอยู่พี่น้อง
เนี่ยเลยนายมาเบิ่งเนี่ย
โอ้สูงดีดี แม่เบิ่งถ่ายมันพี่น้อง เป็นง่วงงามพี่น้องง่วงงาม โอ้ถ่ายใหญ่ สูงร้อยสี่สิบเพิ่นว่า ราคาเท่าไหร่ละปอ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
ราคาสี่สิบเจ็ดพี่น้องราคาต่อได้เนาะ ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อห้อยปอเบอร์โทรติดต่อเบอร์ ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่ศูนย์ หกเจ็ดสองห้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วก็ โทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อควายงะง่วงงามเลยพี่น้องงามเพิ่นว่าแม่ลูกลูกแม่อย่างดีเนาะ ลูกแม่ลูกจักโตแล้ว
ลูกอันสองครับ
ลูกสอง
คิดว่าไหม
เพิ่นว่าลูกสอง ลูกตัวแม่บ่
ลูกตัวแม่ครับผม
อ๋อลูกแม่ลูกแม่อย่างดีพี่น้องแม่นี่สมอีกไปนี่
ประมาณแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าล่ะแต่ว่าพ่อลูก
โอ้แม่เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าสมแล้วแต่ว่าเขาบ่มั่นใจเนาะ ราคาหลายเลยแม่ลูกนี่
ห้องไว้เศร้าหาครับผม สองหมื่นห้าพันบาทครับ
พี่น้อง สองหมื่นห้าพันพี่น้องแม่ลูก นี่พี่น้อง ราคาสองหมื่นห้าราคานี่พร้อมส่งบ่ล่ะ
ครับพร้อมส่งครับ
พร้อมส่งเนาะจักโลละส่ง
ส่งห้าสิบโลครับพร้อมส่ง
ห้าสิบห้าสิบโลเนาะ
ครับผม
ราคาสองหมื่นห้าราคาต่อรองได้
ต่อรองเลยครับผม
ห้อยขวัญเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาต่อรองเอา
เบิ่งลูกแดง
มีสองตัวเท่าเนาะ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเด้อเป็นงัวลี่ จักบาทอะไรเฮานี่เฮาเฮาบ่ โอ้ ใส่เฮาข้างใน บ่ได้เอามา โอ้ขายแต่เช้าเนาะ เพิ่นขายเบิดละพี่น้องเพิ่นขายดีอยู่มื้อนี้ฝนตกก็ได้ขายพอได้ขายอยู่ มาพี่น้องมาเข้าสอง แม่ลูกลูกแม่อย่างดีเนาะ
ลูกแม่สูง
ลูกแม่แต่ว่าเพิ่นนั่นอึดหญ้ากินพี่น้องมันตกน้ำเลี้ยง ส่งจอยจักหน่อยก็บ่เป็นหยังราคานี่ สักสองห้าร้อย นี่พี่น้อง ราคาสองหมื่นสองกับห้าร้อยเพราะว่ายังต่อได้อีกเด้นี่ส่งบ่ล่ะ
ส่งถ้าใกล้ๆกับส่ง
บ่ไกลนี่ส่งเนาะ
จะไปไกลถงว่าราคาสองหมื่น
เนาะราคาสองหมื่นสองยังให้ไปไกลเถอะ
สองสองสองหมื่นจะไปต้นไหน
อยู่แถวพังโคนแถวว่านอนนี่ไปได้อยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็
ระยะห้าสิบโลนี่ก็ส่งมัน
ห้าสิบโลก็ส่งได้อยู่พี่น้อง มึงเนี่ยสองหมื่นสอง
บ่ได้หลายเติบเลยหลายหลายพันเลย
ราคาต่อรองได้ของผู้หมวดเนาะ
ครับครับ
เบอร์โทรเฮาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ห้าเจ็ดเก้าแปด
ห้าเจ็ดเก้าแปดได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้องต่อรองเอา ราคาเศร้าสองห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้เพิ่นว่าเป็นแม่ลูกกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ เล่ลูกเล่ ลูกเป็นตัวลูกเป็นแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่ นี่พี่น้อง โอ้แม่ทับไว้ล่ะ
สองเดือนปลายหรอ
เศร้าเท่าไหร่ก็ เพิ่นว่าเศร้าหกนี่พี่น้อง ลูกแม่แม่ลูกราคาเศร้าหกอันแม่นางแม่ม่านนี่เด้
แม่มานะเจ้าเก้าห้าร้อย
แม่ม่านนี่เศร้าเก้าห้าร้อย
งัวไทยกลางแม่ลูก
นี่ไทยกลางตัวแม่ลูกนี่นี่แหละแม่ลูกไทยกลางเลย เศร้าหกบ่ นี่เศร้าหกนี่แม่เนี่ยพี่น้องไทยกลางเศร้าหก เศร้าหก อันนี้เศร้าเก้าบ่ บ่แม่นี่ไหม เศร้าเก้าเศร้าเก้าอันนี้ไทยกลางแล้วนี่ไทยกลางนี่ ราคาเศร้าหก แม่นี่เศร้าเก้าแม่นี่ดิ
แม่น่ะเศร้าเอ็ด
แม่นี่เศร้าเอ็ด แม่นี่สองหมื่นเอ็ดพี่น้องท้องว่างเนาะ
นั่งขายว่ามันขายแบบแตงโม เว้าบ่ถึกใจมัน
เท่าไหร่ก็ราคา เศร้าเอ็ดพี่น้องราคาต่อรองเอา อันนั้นแม่ลูกนั่นเศร้าหกเนาะ อ่าของหอยลิตรผ้าลิตรเฝ้าโทษด้วย
ต่อได้
เฝ้าโทษเบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดเฝ้าโทษเด้อพี่น้อง
โทษนะฮะขายไป
ขายแล้วจังโทรมาบ่แม่นได้เพิ่นว่าพี่น้องนี่ล่ะแม่ลูกลูกก็ลูกแม่แม่ก็สมอีกล่ะ
จักครับบ่จัก
บ่จักนำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า นี่พี่น้องแม่ลูกราคาเปิดท้องว่างไว้เลยแม่ลูกลูกแม่ย่างดี จักบาทราคาเพิ่น
เจ็ดห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดกับห้าร้อยพี่น้อง ราคาต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
อยู่ใกล้
พร้อมส่งหันบ่ไก่พี่น้อง ราคาสามสิบเจ็ด
ๆสามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วเฝ้าโทรมาได้พี่น้องจังหน่อยพ่อค้าซื้อไปแล้วยาวได้พี่น้องราคามันสิเพิ่ม โอ้หวานเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปชี้ควายถึกไงบ่ <laughs> เอาอัน
ขายไปสี่สิบ ห้า
โอ้มาตัวเดียวขายจ้อย
มาหาโต
โอ้ขายเรียบเลย
แม่
โอ้ขายดีมันมันเด้อน้องไปเด้อ
ของผู้ใดฮู้
ห้อยเม็ดแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกเถิกครับลูกเถิกว่าลูกสองตัวครับ
ลูกจักโตแล้ว ลูกเถิกลูกสองแล้วแม่สมอีกบ่
ยังพอยังพอทันสูงครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม
แม่ท้องว่างพี่น้องแม่สูงเท่าไหร่
สิบว่าร้อยเก้าแปดอยู่ผมว่า
ร้อยเศร้าแปดเนาะ
ครับ
ลูกแดงพี่น้องลูกตัวผู้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ห้องไปเศร้าเก่าพอ
ราคาสองหมื่นเก้าราคาต่อรองพร้อมส่ง
ต่อรองได้ครับพร้อมส่ง
อ๋อส่งจักโลเหรอ
ส่งหาสิบโลครับ
ห้าสิบโลเนาะหองห้อยมิดพี่น้องห่างมิดเบอร์โทรห้องเบอร์
ครั้บ ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
สองเก้าหกครับ
สองเก้าหกพี่น้องราคาอยู่ที่
สองหมื่นเก้าพ่อ
สองหมื่นเก้าพี่น้องงัวแดงงัวแดงพี่น้องงัวเลี้ยง สองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ โทรเอาเลยพี่น้องงัวขุนก็ได้ขุนเนื้อสายเนื้อ
ขุนได้แล้วบึงส่วงขาส่วงหยังมันนะ
เออราคาหลายปานใดบอกนี่เถิกเข้านี่
ราคา เก้าสองเปิดไว้อ่ะ
โอ้ห้องไว้เศร้าสองเนาะ
มาคุยต่อกันได้
เพิ่นว่าราคาสองเปิดราคาห้องไว้ซื่อๆราคายังต่อรองได้
เออ
พร้อมส่ง
เออ
ส่งจักโลเหรอ
บ่แล้วขันไก่ก็บ่ส่งละ
โอ้ไก่บ่ส่งเนาะ
อืม
ส่ง
โลนี่ไปโล
อันเราอ้อมแอมเฮานี่ส่งอยู่เนาะ
เออ
ราคาสองหมื่นสองพี่น้องราคาต่อรองเอาพอหยังล่ะฮึ
ว่าพ่อแองคือเก่าเนี่ย
พอเองคือเก่าเนาะเบอร์เฮามีบ่เบอร์
มี
ศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดสองสอง
สามเจ็ดสองสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองพอเองเนาะพอเองทั้งบ้าน บ้านใดบ้านเฮา
เราจะเริ่มสินนี่ละ
เลาะเจริญศิลป์พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้าสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทั้งหนา
เพิ่นว่างัวมันสิยาวยี่ปีกี่เนาะโครงสร้างมันดีอยู่สำหรับผู้เสียเขาคุ้นขอกคุ้นไว้พี่น้อง โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องนี่
ครับนี่แล้วนี่แล้วนะคู่นี่ครับนี่ครับสองตัวครับสองตัวอย่าเด็กแห้งหลาย
โอ้ บ่บ่ บ่บ่แม่นสามเนาะ โอ้สาม <laughs> บ่นึกว่ามันสามตัวเท่าหา
ตัวนี้สิบหกห้าร้อย
โอ้ แม่นี่เนาะ
ครับสิบหกห้าร้อย
แม่นี่เพิ่นว่าสิบหกห้าร้อยมันมีลูกบ่ได้ท้องมันนี่
ลูกท้องเบาครับท้องเบา
โอ้ท้องเป่าเนาะท้องว่างพี่น้องท้องว่าง
สิบหกห้าร้อย
อันนี้ดีบาทนี่สองอันนี้
สองตัวนี่ตัวละเจ็ดพันห้าครับ
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อย
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อย
นี่พี่น้องสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นว่า
ท้องทั้งคู่ครับ
โอ้งัวท้องแล้ว
ครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องราคายังต่อได้อยู่
ก็ต่อได้นิดหน่อย
นิดหน่อยส่งบ่ล่ะ
การส่งกระส่งตัว
เนาะมันบ่ไก่ส่งเพิ่นว่า
เป็นงัวเนื้ออยู่ครับ
เนื้อก็เป็นเลี้ยงก็ได้เนาะ
ครับครับ
บ่มันว่าหยังเนาะ
มันท้อง
มันมีท้องมันบ่มันหรอกเนาะ
ผสมไม่ตัวละสองสามเดือนสี่ห้าเดือนแล้ว
อันนี้ตัวนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดห้าร้อยสองตัวนี้ แล้วตัวนั้นเท่าไหร่ก็ตัวนั้น
ตัวนั้นสิบห้าเจ็ดโอ้สิบหกห้าร้อย
สิบห้า สิบหกห้าร้อยพี่น้องของหอยเสี่ยง
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งหกเก้าเก้าเนาะ
พังโคนครับ
ทางโคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยากได้งัวเลี้ยงพี่น้องเพิ่นว่าไปเฮ็ดเนื้อก็ได้ ไปเลี้ยงก็ได้เพราะว่ามันมีลูกแล้วพี่น้องนี่สองตัวมีลูกแล้วนี่ ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อย ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามต่อรองเบิ่งพี่น้องเอาตัวนี้สิบหกเด้อพี่น้องเด้ออ๋อเป็นแม่แม่แม่กันบ่
จ้าสามแม่ลูก
โอ้เป็นสามแม่ลูกพี่น้อง อันนี้ลูกแรกเพิ่นเนาะ
ลูกตัวที่ แม่มัน
อันนี้แม่เพิ่นอันนี้ลูกแรกเพิ่น โอ้แม่ลูก อันนี้ลูกตัวตัวที่สองบ่ตัวนั้น ลูกผู้ โอ้เขาลายเลยเขาเงาแล้ว จักบาทอะไรแม่ลูกนี่ ฮะ โอ้สองหมื่นสี่ลูกผู้พี่น้อง นี่ ลูกตัวผู้สองหมื่นสี่กับห้าร้อย อันนี้เด้บัตรนี่
นี่อันตัวนี้ก็อยากได้เศร้าสี่ห้าร้อยจ้ะ
โอ้ ตัวนี้เศร้าสี่ห้าร้อยว่ามีลูกพี่น้องหรือสมแล้ว
บ่จะแม่สาว
แม่สาวอันนั้นเศร้าสี่ห้าร้อยได้ลูกไปนำ ราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะ
จ้ะ
ของห้อยล้านเนาะของห่างล้านพี่น้องข้างว่านอนพนละ เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
หกศูนย์ห้าสอง
หกศูนย์ห้าสองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้แม่น่านก็โทรมาเลยพี่น้อง นี่ เก้าสี่เพิ่นว่าพี่น้อง สองหมื่นสี่ อันนั้นแม่นั่นก็สองหมื่นสี่แม่กับลูก หรือว่าสิซื้อเอาไปถึงสามตัวนี่ก็ได้ได้ได้ ก็ยังสิต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามเบิ่งพี่น้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ม่านผ่านแล้วล่ะ
โอ้เพิ่นสมพานแล้ว
แต่ว่ามันได้ตรวจ
มันมันยังบ่ตรวจท้องเป็นแม่สาวหรือแม่แม่ได้ลูกแล้ว เพิ่นได้ลูกหนึ่งพี่น้อง สูงเท่าใด
ร้อยสี่
เพิ่นว่าสูงร้อยสี่พี่น้องเครื่องดำ
แต่ว่าบ่ได้วัดดอกคิดว่า
เนาะกาเอาเนาะก็ก็ได้สายตาก็เคยแนมมามันก็เคยบ่พลาดเนาะ ราคาเพิ่นอยู่เท่าใด
ตัวนี้ห้องเช่าร้อยกิโลส่งฟรี
สองหมื่น มีพี่น้องเพิ่นว่าสองหมื่น
ว่าบ่แม่นสองหมื่นห้าเนี่ย
โอ้สองหมื่นหาเว้าดีๆได้ว่าลืมเว้าเลย <laughs> เพิ่นว่าสองหมื่นหาต่อรองได้ต่อรองเอา อันร้อยโลนี่ส่งให้ฟรี ร้อยโลส่งฟรีของสอต่อติงต่อจริงต่อติงสิเนาะบ่แม่นสอเนาะ ต่อติงหน้าสมบูรณ์ เบอร์โทรเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
สองห้าสี่ห้า
แล้วก็
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้าต่อติงหน้าสมบูรณ์พี่น้องเพิ่นว่า
เรียบร้อยเด้อ
มีสมใบมีใบใบสมอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง ส่งร้อยโลมาจักตัวมือนี่
สองตัวต้นนี้
ตัวนึงเอาขึ้นรถแล้วตัวนั้นเป็นงัวเนื้อหรือว่าเลี้ยง
เลี้ยงด้วยกันนั่นละ
งัวเลี้ยงเนาะ โอ้หันผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งเบิดอันนี้เด้อเบิ่งอันนี้ใบสมมันเด้อจะจริงเด้อเด้อนี่เด้อ
นี่เนาะ เพิ่นว่าใบสมมันพี่น้อง นี่ เพิ่นว่าสมแล้วเรียบร้อยพี่น้องสมยังเราไว้พ่อเพิ่น
จริงเลย
สติงเล่พี่น้องสติงเล่สมสติงเล่ไว้ ราคาเศร้าหา อ่าราคาสองหมื่นห้าพี่น้อง
อืม ร้อยกิโลส่งฟรี
ร้อยโลนี่ส่งฟรีผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง ต่อติงหน้าสมบูรณ์ เป็นเป็นงัวผูเนาะงัวสายขุน
สายขุน
สายขุนพี่น้องสูงยาวเข้าดีเพิ่นว่าเท่าใดราคาเพิ่น เอ้า มันบ่แม่นมันบ่แม่นตัวนี้บ่หรือตัวนั้นบ่ โอ้ตัวเดียวนี่ตัวเดียวพี่น้อง บักเข้าใหญ่บักเสียของข้อนี่เนาะ เท่าใดก็ราคาเพิ่น
สามห้าร้อย
หมื่นสามกับห้าร้อยพี่น้องราคา ราคาต่อรองเอาห้อยซิด ห้อยซิดทั้งพังโคนพี่น้องหน้าทอนเบอร์โทรเขาเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่นี่พี่น้อง
ม่วนหูม่วนหู
ทึกนี่ละ ง้อนี่หูอยู่แต่มันแท่งเข้าไหมเนาะ แท่งเข้าไหมพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออันแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ย่างดี
แม่ลูก ลูกตัวเมียลูกตัวที่สอง
ลูกเมียลูกสองแม่สมบ่
แม่เพิ่นว่าทับมาเดี๋ยวแต่ว่าเขาก็ตีท้องว่างไปเนาะไม่ใช่ตัว
โอ้แม่แม่นี่ทับแล้วเรียบร้อยเนาะ อืมแม่ทับแล้วเรียบร้อยลูกตัวเมียย่างดีแม่นี่สูงเท่าไหร่
แม่เพิ่นนี่สิบ่สูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกเนาะ ราคาเขาเปิดไว้
เปิดไว้เก้าสามครับ
ราคาสองหมื่นสามพี่น้องนี่
สามพันครับ
สองหมื่นสามพัน ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
คุยกันได้
ราคาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
เมีย
ลูกเมียพี่น้อง
ครับจะจ้อยจังหน่อย
เออจอยจักน้อยตกน้ำเลี้ยงพี่น้องราคาอยู่ที่สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันครับ ครับทั้งแม่ทั้งลูก
ราคาต่อรองได้ ของหอยไผ่เนาะทางมานอนพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสองครับ
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องสายอะไรเลยก็สิผ้าอวยออกเมื่อ
ครับครับห้อยไผ่ครับ
มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่ตลาดอัน ตลาดดอนพ้อยพี่น้องตลาดดอนพ้อยมันจะเปิดทุกมื้อวันจันทร์ สำหรับผู้ใดสิเข้าไปหาซื้อหาหาซื้องัวซื้อควายก็ไปได้พี่น้องไปเลาะได้การซื้องัวซื้อควายในตลาดก็ให้สอบถามด้วยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเกษตรกร ฝากถาม อัน นายฮ้อยเพิ่นแหน่สามสอบถามเพิ่นดีๆแหน่ว่างัวมันหมันบ่เอองัวมันมีลูกบ่มันมีลูกจริงๆจังๆบ่รับประกันบ่ถ้าเวลามีปัญหานี่เอาคืนบ่นี่พี่น้องต้องมีมีสัญญากันสัญญากันไว้นำให้มีพยาน คนหูจักนั่นล่ะไปเบิ่งนำเฮาจะซื้อผู้เดียวกันไปซื้องัวซื้อควายน่ะต้องเบิ่งว่างัวลักษณะของงัว มันเบิ่งหลายจุดพี่น้องมันมันเบิ่งแต่จุดเดียวเด้จังเที่ยก็เบิ่งงัวมดลูกออกเขาเจ้าสิหยิบหยิบจิ้มมันไว้พี่น้องเขาต้องได้พีเบิ่งพุ่นเด้ พีเบิ่งพุ่นเด้เบิ่งซองเบิ่งนม แล้วก็เบิ่งรอบๆกระดูกข้างมันทรุดบ่เบิ่งแข้งขามันเป็นขาทกบ่มีตำหนิบ่พี่น้องขาเปื่อยบ่ถ้าเป็นนาโรคก็ต้องเบิ่งขาเบิ่งเล็บมันพี่น้องโอ้ยหลายส่วนที่ให้เบิ่งเด้ บ่แม่นว่าเฮาสิเห็นเป็นตัวงัวแล้วซื้อรถบ่แม่นพี่น้องมันต้องเบิ่งหลายๆจุดแต่เฮาก็ค่อยศึกษาเอาพี่น้อง เบิ่งคักๆเบิ่งละเอียดแล้วก็ต้องสอบถามเจ้าของผู้เป็นเจ้าของนำ ว่าซื้อไปแล้วถ้ามีปัญหาเจ้าต้องซื้อคืนเด้เจ้าต้องให้ค่าเลี้ยงพร้อมเด้มันต้องคุยกัน แล้วก็ราคาส่งกับบ่ส่งนี่ก็ต้องคุยกันส่งบ่ ทั้งเที่ยนี่เวลาเฮาเวลาเพิ่นไปประกาศขายนั่นส่งร้อยโลเวลาสิซื้อจริงๆจังแล้วลดลงมาเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องย้ำว่าเอ้าบัดเจ้าเว้าในคลิปเด้เพิ่นคือว่าร้อยโลมันต้องมันต้องมีวิธีการซื้อนำ พ่อค้าพ่อค้าเขาเจ้าซื้อกันนะ แม่นบ่มีตำหนิเขาเจ้าก็ตีตีเพื่อว่าจะให้ราคาถูกมันเป็นมันเป็นมันเป็นวิธีการต่อรองพี่น้องแต่ว่าเฮาก็พยายามศึกษาเอาใน YouTube แล้วฟังผมก็พยายามไปเบิ่งเขาเจ้าต่อรองกันก็ให้พี่น้องเฮาฟังเอา เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับมื้อนี้พี่น้องก็สิได้ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็สายแล้วแบตเตอรี่ก็เบิด